นโยบายของกยทในการใช้นวัตกรรมในการเพิ่มผลผลิตยางพารา
การเพิ่มผลผลิตต่อไร่เนี่ยมันทำได้ง่ายกว่าการเพิ่มราคายางที่สูงขึ้น คุณคำนวณเห็นภาพไหมครับพี่ วันนี้ข้อมูลชัดแล้วว่าการใช้เทลีนเนี่ยเหมือนอาจารย์ณรงค์เนี่ยไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม ผมก็เอาแนวคิดนี้นะครับมาทำตั้งแต่ระดับผู้ปฏิบัติว่า เอ๊ะทำยังไงให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นที่ประเทศไทย วันนี้ผมก็โชคดีนะครับ อย่างน้อยผมมีทีมบริหารที่เข้าใจ และสิ่งที่การยางกำลังขับเคลื่อนคืออะไร เราลงทุนใช้เงินอุดหนุนมาตรา สี่สิบเก้าวงเล็บสามเลยนะครับ ให้เกษตรกรไปซื้ออุปกรณ์ที่ว่าเนี่ยยี่ห้อไหนก็ได้ แต่เรามีวงเงินอยู่ชุดหนึ่งถ้าจำไม่ผิด สามสิบเก้า บาทต่อต้น นะครับ แล้วก็มีฮอร์โมนให้ฟรีด้วย นั่นคือเฟสหนึ่งเฟสสอง แต่ผมก็เลยศึกษาเพิ่มเติมร่วมกับทีมว่า การใช้เทลีนมีความจำเป็นที่จะต้องมีการให้น้ำ ก็เลยมีความคิดว่าต่อไปนี้เนี่ยโอเคละ การยางเนี่ยจะมีเงินอุดหนุนให้เกษตรกรเนี่ย ปีละ ห้าพัน ไร่นะครับ ก็ประมาณสัก ห้าร้อย รายพี่คำนวณ อันนี้เราให้ฟรีเลยนะครับ แต่จำเป็นที่จะต้องมีการให้น้ำ ก็คิดว่าวันนี้เนี่ยเราต้องเอาเกษตรกรกลุ่มนี้มากู้เงินจากกยท ไปซื้อโซลาร์เซลล์สูบน้ำจากบ่อน้ำตื้นหรือจะเป็นคลองธรรมชาติ หรือจำเป็นต้องขุดบาดาลก็แล้วแต่ มันเหมือนโครงการคนละครึ่งแล้วล่ะตอนนี้เนี่ยเพื่อให้มันสมบูรณ์แบบพอผมเหมือนแนวคิดของอาจารย์ณรงค์มาเนี่ยวันนี้ปุ๋ยปลาการยางผลิตเต็มที่เลยเอาปลาหมอคางดำมาผลิตปีเป็นล้านล้านลิตร นั่นหมายถ้าต่อไปนี้เกษตรกรที่ใช้แอทธิลีนนะครับจะเป็นกรีดหน้าสั้น จะใช้แอทธิลีนร่วมกับเจาะ เอาเลยเอาปุ๋ยปลาไปใส่ด้วยเลย ร่วมกับการใช้ปุ๋ยเคมี แล้วถ้าถามว่าวันนี้เนี่ยเกษตรกรกลุ่มนี้แน่นอนนะมันอาจจะหาได้ไม่มาก แต่เราต้องสร้างเกษตรกรต้นแบบในทุกจังหวัดทุกภาคทุกอำเภอ ขึ้นมาให้ได้